สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Sasori ARM นะครับ วันนี้อาร์มมี หนังสือการ์ตูนนะครับ สี่เล่มนะครับ มารีวิว เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ นี่นะครับ เล่มแรก เป็นไฮคิวนะครับ คู่ตบฟ้าประทาน เล่มที่สองนะครับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ เล่มที่ 1ไฮคิวก็เล่มที่ 1นะครับ แล้วก็อีก2เล่มนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นวันพีซนะครับ เล่มที่53นะครับ ตอนลูฟี่บุกเกาะสตรีนะครับ อันนี้เป็นนารูโตะนะครับ เล่มที่34นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ว่าเนื้อหาภาพสวยๆ แต่ละตอนจะมีอะไรบ้าง ครับ อันนี้เป็นไฮคิวนะครับ คู่ตบฟ้าประทาน เป็นอนิเมะแนวกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ หน้าปกก็จะมี ฮินาตะโชโยนะครับ แล้วก็ คาเงยามะ โทบิโอะ หน้าแรกก็จะเป็น2คนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฉากสำคัญกันครับ เดี๋ยวจะกรีดให้ดูรอบหนึ่งก่อนนะครับ ครับ นี่เป็นเรื่องราวของฮินาตะโชโยนะครับ พระเอกหัวส้ม นี่นะครับ ตอนจุดเริ่ม จุดจบกับจุดเริ่มต้น ฉากนี้เป็นฉากที่ ฮินาตะโชโยนะครับ เด็กหนุ่มชั้นประถม มีโอกาสได้ดู การถ่ายทอดสดทางทีวีนะครับ ของ Small Giant เป็นเอ็ดของ ทีมคาราซึโนะนะครับ แข่ง กำลังแข่งถ่ายทอดสดอยู่นะครับ นัดสำคัญ ก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะเป็น นักวอลเลย์นะครับ Small Giant มีอีกฉายาหนึ่งก็คือยักษ์จิ๋วนะครับ เป็นคนที่ตัวเล็กแต่ว่าเก่ง ในการตบลูก ฮินาตะโชโยนะครับ เมื่ออยู่ม.ต้น ก็ได้ เข้ามาสมัครชมรมวอลเลย์บอล แต่ในชมรมก็มีเขาเพียงคนเดียวนะครับ ทำให้จัดทีมไม่ได้ แต่ต่อมาเขาก็ได้รวบรวมเพื่อนๆจากชมรมอื่นนะครับ มาเป็นทีมวอลเลย์บอล ม.ต้น โรงเรียนตอนม.ต้นของ โชโยก็คือโรงเรียน ยูคิงาโอกะนะครับ เมื่อแข่งรอบแรกก็เจอกับทีม ดังเลยนะครับ จากโรงเรียน คิตางาวะไดอิจิ เป็นทีมของ คางิยามะ โทบิโอะนะครับ คางิยามะ ตัวเซตเตอร์นะครับ มีฉายาว่าราชาแห่งสนาม เป็นนักเรียนม.ต้นที่มีพรสวรรค์นะครับ ในการเซต ก็คือนี่นะครับ ราชาเจ้าคอร์ตคางิยามะ ทีนี้ก็ เริ่มการแข่งขันนะครับ ก่อนแข่งขันฮินาตะก็จะมักจะปวดท้องเสมอเลยนะครับ ก็ได้มาเจอกับคางิยามะ แล้วก็บอกว่าตัวเองจะต้อง ชนะนะครับ ทีนี้พอเริ่มแข่งนะครับ ทีมของ ฮินาตะก็แพ้อย่างราบคาบเลยนะครับ แต่ว่าฮินาตะก็ได้โชว์ skill นะครับในการตบลูก ที่เพื่อนส่งผิดพลาดนะครับทำให้คาเงยามะ เริ่มสนใจใน ตัวฮินาตะนิดนึงนะครับ แต่พอการแข่งขันจบ ฮินาตะทีมของฮินาตะก็แพ้นะครับ ฮินาตะ เสียใจก็ได้ไป บอกกับ คาเงยามะว่า ต่อไปจะชนะนายให้ได้นะครับ แล้วก็ พอมาม.มัธยมปลายนะครับ พออยู่ชั้นม.4 ก็ย้ายโรงเรียนมา ที่โรงเรียน คาราซึโนะนะครับ เมื่อไปที่ชมรมก็ แปลกใจนะครับ ที่ได้พบกับคาเงยามะ ซึ่งคาเงยามะ ก็มา เรียนที่โรงเรียนคาราซึโนะเหมือนกันนะครับ ในชั้นม.4 ช่วงมัธยมปลาย อันนี้เป็นการแข่งขันตอนแรกนะครับ แพ้ คาเงยามะก็บอกว่า 3 ปี นายไปทำอะไรอยู่ ประมาณว่าถ้าฝึก อย่างหนักก็จะ น่าจะเก่งกว่านี้ แต่จริงๆฮินาตะคือฝึกคนเดียวนะครับ เพราะไม่มีทีม ก็ตั้งใจฝึกคนเดียว นี่ครับ นี่ก็เป็นการประกาศว่าฉันจะชนะนาย เนี่ยครับ พอขึ้นชั้นม.4 ย้ายมาโรงเรียนคาราซึโนะนะครับ ก็ได้พบกับ คาเงยามะ ฮินาตะก็ตกใจ ว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าคนเก่ง คนดังอย่าง คาเงยามะน่าจะอยู่โรงเรียน ตัวท็อปของจังหวัดนะครับ แต่ตอนหลังก็ได้รู้ว่า เล่นวอลเลย์เก่งนะครับคาเงยามะ แต่ว่า สอบไม่ติดก็เลยได้อยู่ มาติดที่คาราซึโนะก็เลยได้มาเรียนที่ คาราซึโนะ จากคู่แข่งนะครับ ก็กลายเป็น เพื่อนร่วมทีม จากนั้นก็ได้เจอกับรุ่นพี่ แต่ด้วยความที่สองคนนี้ เคยเป็นคู่แข่งกันมาก่อนก็จะมีปากเสียงกัน ทำให้รุ่นพี่ในชมรม วอลเลย์บอล สั่งห้ามว่าถ้าเกิดยังไม่ดีกันก็ ไม่ต้องเข้าประตูโรงยิม นี่นะครับรุ่นพี่ ต่อมา ก็ประมาณว่า ถ้าอยากจะ เข้าชมรมนี้ อยากให้ยอมรับเข้าชมรมนี้จากรุ่นพี่ ก็ ให้แข่งกัน3 ต่อ 3 แข่งวอลเลย์ถ้าชนะก็จะได้เข้าชมรม ทีนี้สองคนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งคู่ เริ่มฝึกร่วมกัน พื้นฐานของฮินาตะ ในเซนส์ในการตบลูกช่วงแรกจะไม่มีเลยนะครับ แถมตัวยังเตี้ยแต่ว่า ทักษะการ กระโดดสูงได้มาจากการปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับหลายกิโลทุกวัน บวกกับการฝึกคนเดียวทำให้มีสปีดในการกระโดดสูงแล้วก็ ถึงจะตัวเตี้ยก็สามารถตบได้นะครับ คาเงยามะ เคยทะเลาะกับ เพื่อนร่วมทีมเก่าก็คือเขาส่งบอลเร็วมากจนเพื่อนตบไม่ทัน การที่สั่งจู้จี้เป็นเหมือนราชาทำให้เพื่อนร่วมทีมเก่าไม่พอใจนะครับในด้านคาเงยามะก็เลย ครั้งนั้นการแข่งรอบหนึ่งก็ คาเงยามะเซต ให้เพื่อนร่วมทีมเก่าแต่ไม่มีใคร ไปตบนะครับ ทำให้เขารู้ว่าการที่ เอาแต่ใจตัวเองสั่งเกินเป็นเหมือนราชาเผด็จการ ทำให้ไม่มีเพื่อนร่วมทีมอยากจะอยู่กับเขา แต่พอมาเจอกับฮินาตะฮินาตะ ซ้อมคนเดียวมาตลอด เมื่อมีคาเงยามะเซตให้ ความสปีดในการ วิ่งเข้าไปกระโดดตบ ทำให้ฮินาตะเกิดแรงฮึกเหิม แต่ช่วงแรกฮินาตะก็ตบลูกเซตของคาเงยามะไม่ได้นะครับ ทีนี้คาเงยามะก็เลย ให้ฮินาตะ วิ่งเตรียมกระโดดตบอย่างเดียวเขาจะเซตลูกบัลเล่ไปที่มือเอง จากนั้นก็เกิด การ เป็น บอลเร็วนะครับการตบบอลเร็วพิสดาร คือฮินาตะจะกระโดด วิ่งไป ทำท่าตบนะครับ เนี่ยครับ วิ่งไปทำท่าตบ คือให้วิ่งสปีดกระโดดแล้วก็ตบ ส่วน คาเงยามะเขาจะเซตลูกไปให้ถึงมือเอง ฮินาตะก็วิ่งหลับตาตบนะครับ แต่คาเงยามะด้วยความที่เขาเทพ ก็ส่งบอลไปที่มือฮินาตะกลายเป็นบอลเร็วพิสดาร รุ่นพี่ของคาราซึโนะ ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า คาราซึโนะตอนที่สมอลไจแอนท์อยู่เป็นยุคที่เฟื่องฟูแต่หลังจากนั้นก็ตกต่ำ จนรุ่นพี่รุ่นนี้นะครับ เห็นแววของทั้งสองคนนี้ เห็นบอลเร็วพิสดาร ก็เกิดมีความหวังของทีมคาราซึโนะว่า คาราซึโนะ ยักษ์ผู้ เป็นทีมแบบอีกาผู้ร่วงหล่น ก็ จะได้กลับมา มีชื่อเสียง รุ่นพี่ก็มีความหวังขึ้นมาว่า เด็กปีหนึ่งเด็กปีหนึ่งในที่นี้คือเด็กม.4 นะครับ ของม.ปลาย มีความพิเศษทั้งสองคนนี้ก็เลยทำให้ทีม และรุ่นพี่ของคาราซึโนะ ชมรมวอลเลย์บอล มีความหวังในการที่จะ ฮึดสู้ ในการแข่งวอลเลย์บอลต่อไป การแข่ง3ต่อ3นะครับ ก็ เสร็จสิ้น ก็ได้เข้าชมรม และก็ได้เจอเพื่อนๆ ในทีม และรุ่นพี่อีกมากมายเป็นทีมวอลเลย์บอล ซึ่งฮินาตะเขาไม่เคย มีทีมแบบนี้นะครับเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้มีทีม และก็เล่น วอลเลย์บอลที่เขารักเขาชอบ ต่อไป เป็นเรื่องที่ สนุกมากนะครับ เหมือนเราได้ดูการถ่ายทอดสด การเล่นวอลเลย์บอลที่สนุก จากนั้นก็ เมื่อรวมทีมได้แล้วก็ ไปเริ่มซ้อมกับโรงเรียนต่างๆนะครับ เพื่อที่จะแข่งขันต่อไป นี่เป็นคร่าวๆนะครับเล่ม 1 ฮินาตะกับคาเงยามะก็กลายเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ เพื่อนสนิทกันไป เรื่อยๆนะครับสนุกมากคนนี้ ครับ ส่วน ไฮคิวคู่ตบฟ้าประทานเล่มนี้ เป็นเล่มที่1นะครับเราเอามารีวิว หลายๆคนอาจจะเคยดู หรือ ไม่เคยดูนะครับ แต่ว่า แนะนำครับเรื่องนี้สนุกมากอนิเมะแนวกีฬา ไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน ฮินาตะโชโยกับคาเงยามะ เป็นคู่ตบฟ้าประทานที่ แนะนำให้ทุกคน ลองฝึก ไม่ใช่ <laughs> ไปลองดูนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ